ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะตันหยิบเป็นไอเทมของ Louis Vuitton มารีวิวให้ดูกันค่ะ วันนี้ไอเทมใบนี้นี่ราคาดีมากนะคะ หมื่นต้นๆเท่านั้นเอง แต่ได้แบบหนังอีปีนะคะ หรือว่าหนังหนังลายไม้นะคะ เป็นหนังแท้ไป ใบนี้นะคะคือ Louis Vuitton นะคะ ชื่อ Bowling นะคะ ก็จะเป็นไซส์ พี เอ็ม นะคะ อันนี้คือเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดของตัวรุ่นนี้แล้วนะคะตั้งเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้จะเป็นไซส์ จี เอ็ม นะคะ ไซส์ จี เอ็ม เขาจะเพิ่ม เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนที่ปิดตรงเนี้ยนะคะ แล้วก็ล็อกตรงเนี้ยมานิดนึงนะคะ แต่ใบนี้ก็คือใช้ง่ายมากๆนะคะ เป็นซิปนะคะ รูดนะคะ แล้วก็ มีกุญแจแม่ลูกมาให้ด้วย ถ้าเวลาเราล็อกเนี่ย ก็ดันตัวใบไม้เนี่ยเข้าไปตรงตรงรูตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นด้านข้างอะ เดี๋ยวนะ พอเรากดไปอะค่ะ แล้วเห็นไหมด้านข้างอะเขาจะเป็นรูให้เราเนี่ยสามารถเอาแม่กุญแจไปใส่ตรงนี้ได้นะคะ ล็อกกระเป๋าเราได้ ที่เห็นห้อยๆอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวลูกกุญแจจะอยู่ในนี้ อ่ะปกติจะไว้ในนี้ แต่ว่าอันนี้เราแยกออกนะคะ อ่าไว้รวมกับแม่กุญแจนะคะ คือลูกค้าบางคนได้ไปแล้วคือตกใจว่าแบบลูกกุญแจอยู่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแยกเอาไว้อีกที่หนึ่งนะคะ ก็แต่ว่า สามารถที่จะสมมุติว่าซื้อไปอย่างนี้เนาะมาห้อยตรงนี้ก็ได้ค่ะ ใบนี้นะคะจะเป็นลายไม้สีดำนะคะ ถ้าเห็นในกล้องเนี่ยก็คือเขาจะมีความแบบ เงาเงานะคะ อ่ะด้านข้างเป็นแบบนี้ ตัวฐานเนี่ยเขาให้หมุดมาสี่มุมเลยนะคะ ใบนี้จะเป็นอะไหล่สีเงินแบบวิ้งวิ้งเลย นี่ สวยมาก แล้วลายไม้สีดำคือใช้ง่ายนะคะ ดูแลดูแลง่ายด้วยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นหนังเนาะ ตรงที่จับเนี่ยเขาก็จะเป็นหนังสีดำเหมือนกัน คือแข็งแรงทนทานมากนะคะ ส่วนเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็รูดซิปได้เลย อันนี้เขาจะเป็นซิปมาแบบหนึ่งตัวนะคะ รูด อืมแบบนี้ได้เลย สำหรับไซส์เต็มๆใบนี้นะคะ เดี๋ยวตันแปะให้ดูตรงนี้นะคะ จะได้ลองไปเทียบกันนะคะ ว่าใส่พอไหม แต่ตันว่าไซส์นี้มันคือมันจุได้เยอะมากๆอยู่แล้วอะใส่ได้เยอะอยู่แล้วนะคะ ดีไซน์ของใบนี้เขาทำมาให้เราแบบคล้องมืออย่างนี้นะคะ หรือแบบถือ นะคะ คล้องอ่าสะพายไหล่พอได้นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เขาจะไม่ได้มีสายมาให้ ก็ ถ้าหากว่าใครอยากจะสะพาย crossbody นะคะ ก็ไปซื้อตัวเกี่ยวมาเกี่ยวตรงตรงข้อตรงนี้ก็ได้นะคะ เนี่ย คืออะไหล่ตรงนี้เขาหนาอยู่นะนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนะคะ เขาจะทำมาเป็นซับผ้านะคะ สีดำนะ ก็ดูแลใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยเขามีช่องมาให้ด้วยนี่ น่าจะพอเห็นอยู่ มีสองช่องนะคะ มีช่องใหญ่ๆอันนึงนะคะ แล้วก็ช่องเล็กๆแบบใส่พวกปากกาได้นะคะ ใบนี้สวยเดิมๆเลยนะคะ ก็คือไม่มีการเอาเข้าสปาอะไรใดๆนะคะ ถ้าหากว่าใครชอบแบบเดิมๆนะคะ ด้านในสะอาดด้วยพร้อมใช้ได้เลย ราคาหลักหมื่นต้นเท่านั้นเองนะคะ ก็สามารถทักมาได้ที่ ไลน์ แอท ไวท์ Brandname นะคะ
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ ไลน์ Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ฝากอีกนิดนึงนะคะ กด follow ให้กับ Instagram ของร้าน White Brandname ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ